รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่ม 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น บนเนื้อที่กว่า 26 ไร่ ภายในศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้จังหวัดสงขลา ได้มีการจัดสรรให้มีอาคารอเนกประสงค์ ไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ และหอพักสำหรับญาติและน้องๆ ผู้มีภาวะบกพร่องทางสติปัญญา นอกจากอาคารแล้วก็ยังมีแปลงเกษตร บ่อเลี้ยงปลา ทั้งหมดนี้ก็เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ให้แก่น้องๆผู้พิการทางสติปัญญา ให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น แต่ปัจจุบันศูนย์ได้เปิดและขยายโอกาสเพื่อรองรับให้กับน้องๆในพื้นที่ภาคใต้ให้มากขึ้น คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ภายในอาคารสิริชีวาทรและอยู่กับคุณทัศนีณสงขลาค่ะ ประธานศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะ แล้ววันนี้นะคะท่านประธานจะพาเรามาเยี่ยมชมบ้านหลังใหม่ของน้องๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาคารแห่งนี้สร้างขึ้นได้ยังไงคะ
อ๋อ คือเราได้รับอนุเคราะห์จากกองสลากนะคะ ก็เขาได้อนุมัติงบประมาณให้เพื่อสร้างอาคาร เราได้เริ่มสร้างเสร็จตั้งแต่ปี 553 54 ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาเปิดเมื่อวันที่ 18 มกราเนี่ยค่ะ 65 นะคะ โดยสมเด็จพระเทพท่านได้เมตตาได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์
อื
มาทำพิธีเปิดอาคารนี้ให้นะคะ
ม ค่ะ
เพื่อจะได้ ให้ใช้เพื่อเด็กซึ่งส่วนมากจะเป็นเรือนนอน
อ๋อ
เพราะเรือนนอนที่นู่นมีแค่20ห้องนะคะ
ซึ่งไม่เพียงพอกับน้องๆ
ไม่เพียงพอเพราะเด็กเดี๋ยวนี้เข้ามามากนะคะ
ตรงนี้ไม่ได้เพียงแค่เป็นเรือนนอนอย่างเดียวยังมีห้องต่างๆที่จะไว้ดูแลน้องๆ
ทำ เป็นกิจกรรมต่างๆได้อีกหลายห้องนะคะเดี๋ยวจะได้พาชมนะคะพาชมนะคะ
ค่ะ งั้นเราไปดูภายในบ้านหลังใหม่หลังใหญ่แห่งนี้ของน้องๆกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปพาไปชมห้องกายภาพนะคะ
ค่ะ และอย่างห้องโถงตรงนี้ค่ะท่านประธานจะเอาไว้ทำ
ไว้จัดกิจกรรมคืออาจจะมีโครงการอะไรต่างๆนะคะก็สามารถที่จะมาใช้ตรงนี้เป็นห้องประชุม แล้วบรรจุคนก็ได้เยอะเป็นร้อยๆคนข้างล่างนะคะ
ส่วนห้องนี้คือห้อง
เชิญนี้เป็นห้องกายภาพบำบัดนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ตอนนี้ก็น้องๆก็จะมารับบำบัดที่นี่เด็กที่แบบที่ กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะคะ ซึ่งเราก็ต้องฝึกก็ต้องมานำมาทีละคนนะคะเพราะครูจะต้องคอยเฝ้าเฉพาะ นะคะ
เพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยนอกจากมีความบกพร่องทางสติปัญญาแล้วร่างกายก็ต้องได้รับการฟื้นฟู
อย่าง อ๋อใช่ค่ะใช่เพราะการที่เขาสมองเขานั่นน่ะร่างกายเขาจะไม่มีแรงด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องผู้หญิงนะคะน้องผู้หญิงซึ่ง ปกติวันนี้ไปไม่ได้อยู่ประจำเป็นไปกลับนะคะเราต้องให้ผู้ปกครองพามาเช้า
อ๋อ
กับเย็นนะคะแล้วก็ต้องมีครูที่จะต้องคอยประกบเนี่ยปล่อยไม่ได้เดี๋ยวเขาล้มนะคะ
อีกนิดเดียวเก่งมากค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมต้องมาทุกวันด้วยต้องบังคับให้มาทุกวัน เดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งนะคะของน้องปิงปิงนะคะนี่ก็ไปรับการผ่าตัดมา
อุปกรณ์กายอุปกรณ์ในห้องนี้
ค่ะในห้อง
จะรองรับกับภาวะของน้องๆแต่ละคนที่มีอาการแตกต่างกันอ๋อ
ที่อาการค่ะที่กล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เพราะว่าเมื่องั้นถ้าปล่อยไว้ได้นานเขาก็จะ ยืดไม่ได้นะคะจะอยู่นิ่ง
นี่ก็จะเป็นเครื่องยกน้ำหนักไว้แบบน้องๆได้ออกกำลัง
เป็นช่วยให้กล้ามเนื้อนะคะให้ในกล้ามเนื้อก็ มีทุกระดับของน้ำหนักนะคะ
นี่เราขึ้นมาชั้น2แล้วนะคะ
ค่ะก็
บริเวณชั้น 2
จะชมห้องเด็กเหมือนกันห้องกิจกรรมเด็กนะคะ ห้องแรกนี้ก็เป็นห้องประเมินชาวนะคะ
อ๋อห้องประเมินชาวปัญญา
ชาวปัญญานะคะ ก็จะมีห้องกศน.ร่วมด้วย ห้องนี้ก็ได้ใช้ครูของเราซึ่งเป็นครูพัฒนาหรือว่านักพัฒนาการอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้สอนชาวก็ว่าดูว่าเขาเข้าใจไหมทำแล้วรู้จักสีรู้จักอะไรมันนั่นไหม ฝั่งนี้ที่อยู่ใกล้กันก็คือ จะเป็นห้องกศน.กศน.เด็กของเราตอนนี้มีจบมัธยม6นะคะจบม.
อ๋อ
ปลายแล้ว2 คนนะแล้วก็ยังเรียนอยู่ เนี่ยเขาก็จะมาสอนโดย นั่งสอนเป็นกันเอง พอจะถึงเพรูมนี่จะมีห้องนี้ก่อนห้องฝึกพูดก่อน
อ๋อเป็นห้องฝึกพูด
เราไล่ไป นะไปห้องนี้ฝึกทักษะและการพูดนะฮะ
และฝึกทักษะสื่อสารอันนี้จะเป็นน้องๆที่มีความบกพร่องในเรื่องอะไรคะ
ทางด้านสื่อสารนะคือพูดไม่ได้พูดไม่ชัด ก็จะได้ครูการศึกษาพิเศษโดยเฉพาะคือครูวัฒพันธ์แล้วก็ครูฝนเนี่ยนั่นนะฮะ
อ๋อ
ก็ต้องมีสมาธิ ถ้ามีสมาธิ
อันนี้จะต้องตัวต่อตัวเลยเหรอคะ
ต้องตัวต่อตัวค่ะว่าเข้ามาหลายคนไม่ได้เข้ามาหลายคน
อีกห้องหนึ่งคือ
ห้องเพรู ก็เนี่ยจะต้องมีครูสอนโดยประกบตัว
ซึ่งน้องๆเองก็จะเล่นแบบอิสระไม่ได้จะต้องมีคุณครูคอยสอน
ใช่ใช่คุณครูคอยดูคอยดูคอยเฝ้าคอยเฝ้า
ห้องสันทนาการ
ห้องสันทนาการผ่อนคลายคือคนที่แบบเครียด คือมาคุยกันในนี้แล้วก็ให้เขา มีเนี่ยมีเก้าอี้นั่งเปียที่ว่าทำให้
ให้เขารู้สึกผ่อนคลาย
รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีนั่งแบบเบาะลงนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องของเรียกก็เรียกเซนจูรี่
เซนจูรี่
ก็แต่ในห้องนี้คือเราจะส่วนมากเราจะให้หมอให้ทางกายภาพหมอกายภาพมานั่นเอง มาดูแลเอง มีฐานะและไม่มีฐานะเรารับหมดนะฮะรับหมดแล้วก็
เพื่อที่จะฟื้นฟูน้องๆ
ค่าใช้จ่ายเราก็ไม่ได้เรียกเก็บไม่ได้นั่นค่านั่นเขานะฮะ เพียงแต่ว่าแล้วแต่เขาจะเมตตา ตามศรัทธาที่กับกำลังทรัพย์ของเขานะ
ห้องนี้ก็คือไว้สำหรับเวลาคุณหมอมาประเมิน
ก็ประเมินคือเรียกได้มีสมาธิเพราะถ้านั่งข้างนอกแล้วบางทีอาจจะเด็กพลุกพล่านหรือว่านั่นอะไรนะฮะให้เข้ามา ใช้ห้องนี้คือใช้ได้ประโยชน์ทุกห้องเลย
ฝั่งนี้เป็นหอนอนชายอ๋อไว้สำหรับน้องๆผู้ชาย
ค่ะ ที่เราจะคัดเราจะ ย้ายจากอาคารนู้นมานี่เพราะทางนู้นเต็มหมดแล้วนะคะเต็มแล้ว
อ๋อ ตรงนี้ไว้สำหรับนอนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
นอนอย่างเดียวนอนอย่างเดียวก็จะมีครูพี่เลี้ยงก็ได้เฝ้าง่ายหน่อย
แล้วเขาก็จะต้องนอนในห้องนี้ด้วยไหมคะครูพี่เลี้ยง
ต้องด้วยต้องเฝ้าด้วยต้องหาครูพี่เลี้ยงซึ่งเราที่เราต้องเพิ่มบุคลากรเพิ่มใช่ไหมฮะเพราะเรามีเด็กเล็ก
อ๋อก็ต้องอยู่กับน้องๆเลย ฝั่งนี้จะเป็นห้องประชุมใหญ่
เป็นห้องประชุม ใหญ่ เอาไว้แปลว่ามีการฝึกอบรมประชุมแล้วก็อาจจะมีผู้ปกครองเข้ามาด้วยนะฮะหรือประชุมภายนอกจะมาขอใช้บ้างก็เป็นครั้งคราวนะฮะ
ที่เรา ดูมาบ้านหลังใหญ่แห่งนี้ของน้องๆเนี่ยยังต้องการอะไรมาเติมเต็มอีกบ้างคะ
คือถ้าดูตอนนี้ห้องนี้พี่อยากจะได้ให้ครบก็คืออยากมีโต๊ะประชุมโต๊ะหน้าขาวเนี่ยนะคือได้จะแบบนั่งฟังแล้วเขียนได้ แล้วก็เก้าอี้
โดยรอบเนี่ยก็เหมาะกับน้องๆด้วยนะคะคือมองไปนี่ก็แบบเขียวขจีธรรมชาติเลยนะคะ
นอกเหนือจากภารกิจที่เราต้องดูแลเด็กที่ในศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้จังหวัดสงขลาแล้วนะฮะเรายังมีในส่วนของการลงไปเยี่ยมเคสที่บ้านนะครับองค์ประกอบในการเยี่ยมเคสที่บ้านเนี่ยเราจะคัดเลือกในส่วนของผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ดีผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ดีนะครับในการลงไปเยี่ยมเนี่ยเราจะให้ในส่วนของชุมชนนะฮะตัวแทนไม่ว่าจะเป็นอพมก็ดีอสมก็ดีนะหรือตัวแทนผู้ปกครองนะกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นตัวแทนของเรานะครับเข้าไปเพื่อที่จะไปสืบเสาะว่าตรงไหนมีเด็กที่พิการปัญญาอ่อนพิการหรือป่วยติดเตียงนะครับตามหลักเกณฑ์ของศูนย์ศึกษาสงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้นะครับว่าเขาพิการทางด้านใดบ้างหลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องอุปโภคบริโภคนะฮะไม่ว่าจะเป็นหยูกยา เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆนะครับเอาไปเยียวยาเบื้องต้นนะครับพร้อมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือตำบลก็ดีแล้วก็นอกจากนั้นเรายังได้การหยิบยื่นนะครับมาจากกาชาดสงขลาแล้วก็ในส่วนของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาก็ดีนะครับให้ในส่วนของ ทุนการศึกษาก็ดีหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะไปช่วยเหลือเยียวยาให้กับบุคคลปัญญาอ่อนหรือเคสที่เรารับการสงเคราะห์มานะฮะ ชุมชนนะครับที่เราสร้างให้เป็นรอบรั้วเพื่อที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาดูแลพวกเขาเหล่านั้นเบื้องต้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับผมนำเรียนว่าตรงนี้เราเข้าไปดูแลเบื้องต้นเพื่อที่จะให้เขาได้รับการดูแลเบื้องต้นก่อนนะครับ นอกเหนือจากการ สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนแล้วนะครับตามที่ชื่อเราบอกไปนะครับตรงนี้เรายังมีการจ้างงานของเด็กๆนะครับในการจ้างงานของเด็กๆตรงนี้ก็คือบุคคลที่พิการไม่ว่าจะเป็นพิการทางสายตาพิการทาง บุคลิกพิการทาง มือเท้าอะไรต่างๆนะฮะหรือพิการทางสมองตรงนี้นะเรายังมีการจ้างงานจากบริษัทตามพรบ คนพิการนะครับให้พวกเขาเหล่านี้ได้มีรายได้ในการที่จะไปจุนเจือครอบครัวไม่มากก็น้อย และก็ศูนย์นะครับนอกจากเรื่องของการจ้างงานและเรายังเน้นย้ำไปในเรื่องของการเกษตรนะครับเพราะว่าพื้นที่เหล่านี้ทั้งหมดมันมี 27 ไร่และพื้นที่มันกว้างดังนั้นเราก็ต้องให้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดก็มีในส่วนของการเกษตรเพื่อที่จะฝึกให้เด็กได้รับทราบเรื่องของการเกษตรเบื้องต้นไม่มากก็น้อยนะในการที่จะฝึกอาชีพให้ติดไม้ติดมือเขากลับไปหลังจากที่เขา เข้ามาเรียนรู้ในศูนย์ของเราหลังจากนั้นปุ๊บเขาจะได้ กลับเข้าสู่โลกอย่างสังคมของเขา แล้วก็ได้มีอาชีพติดตัวไปไม่มากก็น้อยในการที่จะทำการเกษตรนะครับเขาได้รับทราบว่านี่คือผัก นี่คือผักบุ้งนี่คือดินที่จะปลูกผักได้ นี่คือกะละมังเราสามารถจะปลูกผักกับมันได้ประมาณนั้นนะครับถึงอย่างไรก็ตามศูนย์เราเน้นนะเน้นในเรื่องของอาชีพนะเน้นในเรื่องของอาชีพแล้วก็ การศึกษาตรงนี้นะครับอย่างมากที่สุดณตอนนี้ครับผม
นอกจากการฟื้นฟูสมรรถภาพน้องๆ ผู้ที่มีภาวะบกพร่องทางสติปัญญาทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นการทำกายภาพบำบัด อรรถบำบัด กิจกรรมบำบัดแล้วนะคะ ทางศูนย์ก็ยังได้มีการฝึกอาชีพ เพื่อให้น้องๆ ได้มีวิชาความรู้ติดตัว และยังได้นำไปแบ่งเบาภาระครอบครัวได้ด้วยค่ะ
หลักการสอนที่นี่ก็คือจะไม่เหมือนที่อื่นเนื่องจาก ความบกพร่องของเด็กด้วย แล้วก็แบบต้องอาศัยความเข้าใจเป็นหลัก ก็คือ จะเน้นเป็นการสอนเชิงปฏิบัติเพื่อให้เด็กตามฝึกทำซ้ำๆเพราะว่าถ้าเราป้อนแค่ทฤษฎีเข้าไปก็คือเด็กจะไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทั้งหมด แล้วก็ไม่สามารถที่ จะทำงานออกมาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือจะเน้นก็คือสอนร่วมไปกับการทำไปพร้อมๆกันค่ะ เพื่อสร้างความจำและก็ทักษะให้เกิดขึ้นค่ะ ต้องใช้ใจในการสอนก็คือถ้าจะคิดว่าปฏิบัติหน้าที่แค่ปฏิบัติหน้าที่ในหน้าที่ไม่ได้อะก็คือต้องใช้ใจเป็นอันดับแรกก็คือต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงเพราะแต่ละบุคคลก็คือ การรับรู้จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือพยายามศึกษา แล้วก็แบบใช้ตัวเราในการเข้าไปอยู่กับเขาให้มากที่สุดสร้างความไว้ใจก่อน เพื่อที่ว่าให้เขามีปัญหาก็คือคุยกับเราได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าอยู่ๆเข้าไปก็คือเขาจะไม่พูดไม่สนใจที่สิ่งที่เราจะมอบให้เขาอะไรเงี้ยค่ะคือเอาใจไปแลกใจกันก่อน ถามว่าอันดับหนึ่งก็คือ เมื่อเด็กมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็คือก็กล้าที่จะไว้ใจเรา คือกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแบบเข้าหาเพื่อแก้ปัญหาไปด้วยกันอย่างเนี้ยค่ะก็คือถ้าในเรื่องของการสอนก็คือจากที่ว่าเด็กจะแบบ มีความอายก็คือไม่กล้าที่จะทำกลัวว่าทำแล้วผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ เราก็จะให้โอกาสกับเขาในการเรียนอยู่ตลอดว่าผิดก็ไม่เป็นไรก็คือผิดก็คือแค่ทำใหม่ผิดก็แค่ทำใหม่ก็คือ ให้ฝึกไปซ้ำๆก็คือเด็กก็จะมีความไว้ใจเขาก็จะมีความสุขก็คือทุกคนจะแบบทำงานแบบมีความสุขหมดเลย จะมีรอยยิ้มทุกวันของเขาอะไรเงี้ยให้เราเห็นเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยในการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างน้อยก็คือเขาเข้าใจเราก็มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าอันดับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของสมาธิก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าคือจากว่าแบบ ขนาดเราคนปกติเรายังมีความฟุ้งซ่านในสมองของเราเองแต่ว่าถามว่ายิ่งน้องเขาก็คือ หนักหนักหนักไปอีกก็ถามว่า อย่างน้อยๆการที่ฝึกให้เขาทำอะไรก็คือเขาจะได้สมาธิก่อนอันดับแรกก็คือหลังจากที่เขามีสมาธิก็คือจิตใจเขาจะได้จดจ่อในการที่ว่าจะทำที่จะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็ เป็นเรื่องที่ว่าแบบการฝึกฝนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะปรับตัวได้ไหมอะไรเงี้ยในวันแรกที่เข้ามาตรงนี้ก็คือ เราใช้ชีวิตกับคนปกติมาก่อนอะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าหลังจากที่มาอยู่แล้วก็มาเรียนรู้มาพยายามเข้าหาเด็กในทุกๆอย่างในทุกๆด้านก็ รู้สึกว่าปรับตัวได้แล้ว ก็มีความสุขที่จะทำงานที่นี่ต่อไปแล้วก็พยายาม ให้โอกาสก็คือให้โอกาสในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการฝึกงานอะไรเงี้ยก็คือจะพยายามเอาความรู้ที่มีมอบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเราเองเราก็เคยได้รับโอกาสจากตรงอื่นมาก่อนเหมือนกัน ก็เลยมาที่นี่ก็คือมอบให้โอกาสให้กับน้องที่ว่าเขามีความผิดปกติแบบทางสมองก็คือโอเคอ่ะก็มีความสุขดีค่ะ น้องๆสามารถทำงานได้สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้แล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัวได้แบบมีความสุขก็คือใช้ชีวิตได้เหมือนกับคล้ายคลึงกับคนปกติอ่ะนี่ก็คือเป็นความภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือน้องๆสามารถทำงานได้หมดแล้วเหมือนวันแรกที่เริ่มสอน ต้องประกบตัวตลอดเวลาเลยในการทำแต่ณวันนี้4 เดือนที่ผ่านมา เราแค่สั่งงานน้องสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องย้ำเพราะว่าเกิดจากความฝึกฝนของเขาที่ว่าเขาฝึกทำอยู่ในตลอดที่ผ่านมาค่ะก็คือเป็นความภาคภูมิใจที่ว่าเด็กรับผิดชอบตัวเองได้สามารถกลับไปอยู่สังคมได้แบบ ใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ค่ะ อยากให้ทุกคนที่ทำงานกับบุคคลพิการก็คือใช้ใจให้มากอย่าคิดว่าเราทำงานเพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นกรอบในหน้าที่ของเราเองก็คือให้ใจใจกับน้องให้เยอะแล้วก็ ทุ่มเทให้มากที่สุดค่ะก็คือเพราะว่าน้องบุคคลกลุ่มนี้ก็คือก็ต้องการได้รับโอกาส จากสังคมจาก คนรอบข้างมากที่สุดคือถ้าทุกคนพร้อมที่จะให้โอกาสน้องแล้วก็ช่วยเหลือน้องก็คือน้องก็สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้แบบปกติค่ะ
ร่วมส่งต่อน้ำใจของท่านเพื่อน้องๆผู้พิการทางสติปัญญาได้ที่ ชื่อบัญชี มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อน ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้จังหวัดสงขลา บัญชีเลขที่ 554-2461665 ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สาขาสงขลา และสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ 074 395000